สวัสดีครับ พบกับผมนายสุรศักดิ์นารางกรชัยนะครับ วันนี้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาในแนวที่ฟรีสไตล์นะครับพี่น้องวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมเกี่ยวกับร้านกาแฟ บ้านร้านนางเงาที่หมู่บ้านโกโมทะนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศหรือว่าไปดู บรรยากาศร้านบรรยากาศซุ้มถ่ายรูปบริเวณใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมด้วยกันไป โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกาแฟด้วยกันนะครับกาแฟ ที่บ้านโกโมทะนะครับที่ ร้านกาแฟรักนางเงานะครับเราจะมาชิมด้วยกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงหรือเปล่า ได้ยินเขาบอกว่ารสชาติแบบนี้แบบนี้มันจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเป็นเชฟระดับประเทศในประเทศไทยของเราซึ่งเป็นคนหนึ่งในเชฟ ศาสตร์นะครับ
เชฟศาสตร์
เชฟศาสตร์นะครับ ก็เลยจะมาชิมในครั้งนี้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรับชมต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้างชมนะครับ รอนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สั่งกาแฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กาแฟหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ จะเขียนว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมนะครับ รักน้ำเงานะครับ คอฟฟี่นะครับ God bless you คริสตจักร ณ พระพรกโมทะนะครับ นี่คือเป็นกาแฟนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่ผมจะชิมรสชาตินะครับ พี่น้องดูบรรยากาศสินะครับ บรรยากาศมาให้มาก สมมติถ้าพี่น้องไม่มีแฟนเหมือนกับผมนะ มานั่งแบบเนี้ย นั่งไปด้วยคิดถึงไปด้วย แล้วก็จิบกาแฟไปด้วยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากนะครับ ที่โกโมทะ ผมไม่ได้ เดี๋ยวพี่น้องคิดว่าสุรศักดิ์อยู่โกโมทะ โอ้อวด ร้านกาแฟโกโมทะ ไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องนะครับ ลองมาก่อนนะครับ มาก่อนเดี๋ยวพี่น้องจะรู้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมแล้วนะครับ ช่วยกันรู้หน่อยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง รู้หรือยัง อร่อยนะ เป็นกาแฟที่อร่อยนะครับ กาแฟที่ส่งจากต่างประเทศนะครับ อร่อยมากพี่น้องครับ ใครมีโอกาสก็มาชิมได้นะครับ อร่อยมากนะครับ อยากจะสั่งอะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีแต่กาแฟนะครับ มีน้ำลำไย น้ำเยอะแยะเริ่มเถอะนะครับ พี่น้องสามารถมาชิมได้นะครับ โอเคครับพี่น้อง เมื่อกี้เราได้ชิมไปแล้วนะครับ ชิมแก้วแรกเมื่อกี้เป็นของ อะไรนะ ลาเต้นะครับ ลืมไปนะครับ คือเมื่อกี้เราชิมของลาเต้ แล้วก็ รสชาติอะไรก็ประมาณน้ำก็โอเคนะครับ ก็เราเป็นอยู่บนดอยเนาะเราอยู่ราคาคือถ้าเป็นคือธรรมดาเนาะกาแฟร้อนเมื่อกี้เราได้รับประทานเป็นกาแฟร้อนดื่มไปกาแฟร้อนนะครับ จะเป็นแก้วละ 20 บาทนะครับเป็นแก้วละ 20 บาทนะครับ ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็แก้วละ 25 บาทนะ ถ้าเราอยากจะแบบเขาเรียกว่าเราอยากจะปั่นด้วยอ่ะถ้ากินแบบนี้คือเรากินได้แต่น้ำเนาะอยากจะปั่นด้วยอยากกินน้ำแข็งไปด้วยไปเนี่ยแก้วละแค่30เองพี่น้องพอๆกันในเมืองเลยนะพี่น้องนะครับพอๆกันในเมืองเลยนะครับ ถ้าเรามาที่นี่คือเมืองของเราคือมันคุ้มอย่างหนึ่งคือเราได้เผชิญด้วยตัวเองอะแม้ถนนจะไม่ดีเรามาถึงที่นี่ปุ๊บคือบรรยากาศอะไรมองซ้ายมองขวามันมีแต่ธรรมชาติเนาะดูบรรยากาศสิอันนี้คือเขาได้สร้างขึ้นมาคือเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่เราดื่มกาแฟเวลาเราดื่มกาแฟนั่งคุยกันไปเนี่ยมีเพื่อนฝูงอันนี้น่าเป็นร้อยๆคนก็ได้ ที่นี่มันเขียนว่ายังไงเห็นไหมที่นี่โกโมทะนะครับ ที่นี่ไม่ใช่ที่อื่น ที่นี่คือโกโมทะนะครับ คือเราไม่ได้มีป่าไม้อะไรคือมันเขาเรียกว่า มันสวยงามพี่น้องเนาะถ้าเป็นฝรั่งก็ว่า beautiful
Beautiful
beautiful beautiful
ผมพูดฝรั่งชัดที่สุดเลยครับเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ย
beautiful นะครับก็ลองมาดูนะครับคือบรรยากาศนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้มานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับ เพื่อที่พี่น้องของเราหรือว่าเพื่อนๆของเราอยู่ที่เมืองอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนอยากจะมาก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะมาแอ่วมาเที่ยวด้วยกันนะครับณคริสตจักรโกโมทะนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ